สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดอีกแล้วนะครับ <laughs> อยู่บึงโขงหลงนะพี่น้อง อยู่บึงโขงหลงนะครับ เอา มาเบิ่งบรรยากาศบึงโขงหลงล่ะพี่น้องนะครับ เอาครับ เบิ่งนำกันแล้วครับ เบิ่งเรือสปีดโบ๊ทนะครับ ลากนะครับ เอานะครับ นะครับ ครับ นี่เป็นบรรยากาศบึงโขงหลงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอานะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของบึงโขงหลงละพี่น้องนะครับ เอาไกลๆ นั่นเป็นภูนะครับ เป็นภูถ้ำนาคานะพี่น้องนะครับ โอ้ ละเหลียวเห็นลิบลีลิบลีนะพี่น้องเด้อนะครับ เอาหนุ่มร้อยเอ็ดซูมให้เบิ่งนะครับ ถ้ำนาคานะครับ ภูถ้ำนาคาเด้อพี่น้องนะครับ ภูถ้ำนาคานะครับ ของบึงโขงหลงนะพี่น้องเด้อนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งกันนะพี่น้องนะครับ เอานี่ละบรรยากาศบึงโขงหลง เดี๋ยวผมให้เบิ่งจ่อๆ ใกล้ๆ กันนี่ละนะครับ เอาเบิ่งไปนำหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ บึงไปเป็นบึงทะเลสาบใหญ่นะพี่น้องนะครับ เอานะครับ มีการเล่นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เอาสนุกสนานเฮฮากันละพี่น้องนะครับ เอานะครับ เอานะครับ เบิ่งกันจะๆ เบิ่งกันชัดๆ ละพี่น้องนะครับ เอาถืกใจร้องกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดกันบ่ละบัดนี้ <laughs> เฮ้ย เจิดนะครับ เอานี่ครับ เอาเบิ่งกันไปนะครับ กับหนุ่มร้อยเอ็ดบรรยากาศนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ มานะครับ บรรยากาศทะเลสาบบึงโขงหลงละพี่น้องนะครับ เอานะครับ นี่แหละครับ เอาเป็นทางบนนี่ก็จะเป็นร้านอาหารร้านแสงดาวนะพี่น้อง หนุ่มร้อยเอ็ดนั่งอยู่นะครับ เอานั่งอยู่นี่ก็เป็นร้านอาหารแสงดาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอานะครับ เอาหนุ่มร้อยเอ็ดก็นั่งอยู่นี่ก็เป็นร้านอาหารแสงดาวนะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย เจิดนะครับ เอานะครับ ทักทายกับหนุ่มร้อยเอ็ดจักนิดจักหน่อยกันเด้อนะครับ เอาก่อนจะนะครับ ถ่ายทำกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็หนุ่มร้อยเอ็ดก็มานั่งอยู่นะครับ เอาซ่านนะครับ เอานะครับ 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 เอาซ่านนะครับ ร้านอาหารแสงดาวลาบเป็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทิศทางนะพี่น้องนะครับ เอานะครับ บรรยากาศรอบๆ กันนะครับ เอานะครับ นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เอาเรือสปีดโบ๊ทเพิ่นก็เล่นไปของเพิ่นละนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็สิถ่ายไปนำกันนี่ละพี่น้อง <laughs> เฮ้ย เจิญนะครับ เอานะครับ เอานี่ละครับ ทางพุ้นน่าจะเป็นทางฝั่งทางอำเภอนะครับ เอานะครับ จุดไกลๆ พุ้นก็น่าจะเป็นเขตหลวงปู่อือลือนะพี่น้องนะครับ เอานะครับ หลวงปู่อือลือนะพี่น้องนะครับ เอาใหญ่บ่ใหญ่ก็มาเบิ่งกันตามนี่แหละพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับ เอานี่แหละครับ เป็นบรรยากาศนะครับ บึงโขงหลงที่เขาว่าบึงโขงหลงนะครับ เอามีฮอดการทอดแหทอดหยังกันล่ะเด้อพี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้หนุ่มร้อยเอ็ดก็ขอเพียงแค่นี้กันเด้อครับเด้อนะครับ เอาพ้อกันในคลิปหน้านะครับ พี่น้องนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้หนุ่มร้อยเอ็ดก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ